กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาเคนเนาะค่ะ คุณตาเคนนี่เพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยเนาะค่ะ เด็กน้อยวัยรุ่นเนาะค่ะ เพิ่นเอาปลามาแลกเหล้าเพิ่นว่าเนาะค่ะ เอาปลามาแลกเหล้ากับคุณตาเคนเนาะค่ะ ความฝันของตาเคนนี่สิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้าก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝัน กับคุณตาเคนพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
คุณตาเคนค่ะ
อ่าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อ่า
คุณตา
อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณตาเคนค่ะ
อ่า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาเคนเนาะค่ะ เบิ่งหันเพิ่นกับฝันค่ะ เอาเป็นกระถือเนาะ
อืม
ค่ะ
เลขเพิ่นค่ะ เพิ่นว่าให้หมุนเอาค่ะ ถ้าไผหมุนเป็นก็คือสีเขาคือสีไหลน้ำคุณตาเคนอยู่ดอกเนาะค่ะ
อืม
งวดเบิ่งหัน บ้านนี้เพิ่นกับฝันต่อวีกเพิ่นสิฝันว่าจังไรกะ แก่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับฟังเลยค่ะ
อืม อืม ฝันฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ แต่ว่าที่เลขออกแล้ว เลขออกแล้วก็อ่าก็อยู่นี่จนค่ำจนมืดจังไดเมื่อเนาะ
ค่ะ
อืมก็จุดธูปจุดเทียนให้เพิ่นแล้วก็จังไดเมื่อ เอาว่าเอาเด้ออันปู่ย่าตายายเอ้ยว่าน้องซิมน้องใดว่า เพราะว่าทางของเพิ่นเที่ยว ก็เชิญเพิ่นเข้ามาอยู่นี้
ค่ะ
ค่ะ
เออ อันที่โพดลูกโพดรัดดีๆไก่มันถือกไก่มันลงมันดังเบิ้งก็เลยว่า
ค่ะ
ค่ะ
เยินแต่ข่าวอ่าทั้งเขาทั้งเฮาให้มันดังเบิ้งก็เลยว่า
ค่ะ
เอาคักเบิ้งว่า ผู้ที่หูแก้วตาทิพย์ว่า ว่าในเมื่อคืนมาฝันว่าที่ ที่นอนไป <coughs> ฝันว่าเด็กน้อยสี่คน เพิ่นขายเพิ่นให้จิตนาคือเก่าอีก เด็กน้อยสี่คน ถือปลามาพุทธโต ปลากระทอกันหมด
อื
บ่มีตัวน้อยตัวใหญ่
ม ค่ะ
เสมอกันเบิด
ฮะ
เสมอกันเบิดพอกันเบิด
เออเออ ฮะ บักละ ผู้ชายไหน เออจังไดจังไดปลามาพุทธโตโตนี่ ไปหาเอา เอามาขายบ่ ถามมันน่ะบ่จะมาแลกเรา
อืมค่ะ
นี่แหละจังว่าให้ซื้อเรา
เป็นปลาหยังคุณตา
ค่ะ
ปลาคอ
ปลาคอใหญ่เนาะ
ปลาคอเบิดเออ
ค่ะ
ว่าเอามาขายบ่ลูกละเออเล็กน้อยอันซ้ำกลางนี่ล่ะ
ค่ะ
เออ บ่บ่ขายเฮ็ดจังไรล่ะสิสิแลกเรานำพ่อใหญ่มันว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
หัว แลกเหล้าก็สิบ่ได้ตัวก็เลยว่า
ค่ะ
ค่ะ
ปลาสี่ตัวเนี่ยคิดว่ามันจะเอาขวดหน่อยบ่เฮ้ยจะเอากักยังบ่ทันได้ถาม
ค่ะ
ค่ะ
บ้านก็เว้าตกลงกันกับมันว่า เอาอีหลีบ่เว้าเด่นหรือเว้าอีหลีเอาอีหลีว่าซั่น
อืม
เออบ้านก็เลยถามว่า เอากักหรือเอาขวดน้อยปลาสี่ตัวเนี่ยถามมัน
ค่ะ
ค่ะ
เอาขวดน้อยแล้วจังสิพ่อกินมันว่า
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
เออสี่คนมันว่า
ค่ะ
สี่คนเนาะ
นี่ล่ะให้พิจารณาเอา
น้อยน้อยซ้ำใด
บ้านฮะ
น้อยซ้ำใดเป็นบ่าวแว้งนี่บ่
เออบ่าแว้งนี่ล่ะซ้ำพวกอันนี้นะซ้ำพวกบักอ่ะเฮ้อพวกบักนายบักหยังนี่นะ
สิบกว่าปีนี่บ่ค่ะ
ประประมาณสิบสี่สิบ
ซ้ำนี่ล่ะ เออ
สิบ
สามปีเนาะค่ะเนาะ
สิบห้าปี
สิบ
เออ
สิบสี่สิบห้าปีเนาะ
นี่ล่ะ
ค่ะ
รุ่นนี่ล่ะ
เพิ่นมากันจักคนกับคุณตา
ค่ะ
สี่คน
มาสี่คนถือปลามาสี่
ถือปลามาสี่ตัวพุทธตัวบ่ได้ถือหลาย
ค่ะ
ผู้ชายทั้งเบิดเลยบ่ค่ะ
อืม
หมอนี่ หมอนี่ก็ถือตัวหนึ่งหมอนี่ก็ถือตัวหนึ่ง
อ๋อ
เออมันมันมันจะกำทั้งหัวเลย
ค่ะ
ค่ะ
กำทั้งหัวเอาหางย้อนลง
กำหัวเอาหาง
อ๋อ
กำหัวเออกำหัว
ย่อน
เอาคักๆเลย
ค่ะ
ค่ะ
กำทั้งหัวเบิดทุกคน
ค่ะ
กำหัวปลาไว้
เออเอาหางย้อนลงถือย่างมาหา
อืม
ผู้ชายทั้งสี่เลยบ่ค่ะคุณตา
ผู้ชายเบิด
อ๋อ
ผู้ชายเบิดทุกคนเนาะ
ผู้ชายทั้งสี่
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ถามเท้า เอาปลามาอย่างเอามาจังไรนี่ อันเอามาขายบ่ถามมัน บ่ จะมาแลกเหล้าน้ำพ่อใหญ่มันว่า
อื
ค่ะ
มค่ะ
จะมาแลกเหล้า
บัดนี้คุณตาได้ ได้เอาปลาทั้งสี่ตัวนั้นไว้บ่
ยังอยู่กำลังถามว่าเจ้ากักบ่หรือจะเอาขวดน้อย ถามมันอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันว่าเอาขวดน้อย
ค่ะ
เออเขาเอาขวดน้อยแน่บางปลามันก็เป็นตา มันก็สูสีกันสิเป็นตาเอาอยู่ ขวดน้อยขวดน้อยซื้อแม่มันขวดน้อยมาให้มันก็น่าว่ะ
ค่ะ เพื่อสิได้สูบน้ำเนาะ
ก็เลยให้เมียบาดนี่
ค่ะ
เด็กน้อยนี่คุ้นหน้าคุ้นตาบ่คุณตา
นี่ละ บ่บ่บ่เคยเห็นจักคน
บ่เคยเห็นจักคนเนาะค่ะเนาะ
เออ
บ่แม่นคนแถวบ้านคุณตาแม่นบ่
ก็ บ่บ่คุณ บ่บ่ว่าคนในบ้านย่างเลยบ่ว่าเลยบ่มี
บ่เคยเห็นเลยล่ะ ค่ะ
เออคนขาวจนพ้น คือคนบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานพุ่นใดมันมา
ค่ะท่านผู้ชมกะคือเบิ่งแต่ซอยกันเนาะเพราะว่าคุณตาเคนนี่เพิ่น
เออพิจารณาซอยกัน กำกำทั้งหัวนี่มันกำทั้งหัวนี่ กำทั้งหัวแล้วหางย้อนลงเลย
อืมค่ะ
ค่ะกำหัว
กำหัวเบิดทุกคน
ค่ะ กำหัวเอาหาเอาหางย่อน
กำกะเก่าเด้อเด้อกำ
ค่ะ
กระไรเอาเนี่ย
ค่ะ
กรรมคุณตาว่าเป็นเก่าเนาะค่ะเนาะ
กำ เออ
ค่ะ
เก่า
หัวก็ห้าบ่คุณตา
หัวกัดสิประมาณหาเนาะค่ะคุณตาเนาะ
บัดนี้ปลาก็
บาดนี้สมมุติว่าเฮาเฮาเฮาแปลกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออก็บ่ทันได้แปลผู้ใดฟัง
ค่ะ
ค่ะ
กำนี่มันเป็นเก่าปลามันก็เป็นแปด
ค่ะ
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 เก้าแปดแปดเก้าบ่ฮึกคือคือคือมันจะออกแปดแปดไปบ่
กะกะหัวมันคุณตากะต้อง
สองตัว
แปรนำในเด้อหัวปลา
นั่นนะแปรซอยกันจังหวะ
กำหัวนำเนาะค่ะเนาะ
เออกำหัวนี่กำ
ค่ะ
บัดนี้กำกำก็เก้าอยู่แต่ว่า
เออเอาหางย้อนลงเบิด
หัว
มือเนาะมือก็ห้า
มือกะหาหัวกะหาเนาะ
เออ นี่ได้แปรซอยกัน
หัวก็ห้า
ค่ะ
เพิ่นให้จิตนา
หรืออาจ
ค่ะ
หรืออาจสิเป็นเป็นหกก็ได้ถ้าว่าท่านผู้ชมเพราะว่าห้ามันออกแล้วเนาะ
นั่นน่ะ
ค่ะค่ะ
เออ
เพราะว่า
บัดบัดบัดตัวนี้อันพยายามแปลเบิ่ง
หอหีบเนาะหอห้าหอหก
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นให้ปัญหาให้
แต่ว่าปลากะสี่ตัว
ตื้นตื้นตื้นคือเลิกเลิกคือตื้นตัวนี้
ค่ะ ปลาสี่ตัวเด็กน้อยผู้ชายสี่คน
สี่คน
บัดนี้คุณตาอีกผู้หนึ่งในความฝัน
ฮะ
คุณตาอีกผู้หนึ่งค่ะ
ก็เป็นหา
เป็นเก้าโอ้ผู้เฒ่ามันเป็นเก้ากำมันก็เก้าอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เออ
ค่ะก็เอาเลขของคุณตาแปลเนาะ
อ่ะ
คุณตา
กำกับเป็นเก่า ผู้เฒ่าก็เป็นเก่า
ผู้เฒ่าก็เป็นเก้า
ค่ะ คุณตานั่นมักตัวไหนบัดนี้
เก้าแปดแปดเนี่ย
เก้าแปดแปด
เออ บ้านนี่ก็เก้าสี่แปดสี่เก้าสี่เท่านั้น
ค่ะ
แปดสี่เก้าสี่
แปดสี่เก้าสี่เพราะว่ามันสี่คนบาทเนี่ย
เก้าแปดแปด
มันมา
ค่ะ
ค่ะเก้าแปดแปดเนาะสามตัวเนาะ
เออ
เก้าสี่แปดสี่
เออ
กะ
อันสองตัวนี่สองตัวให้เอาอัน แปดเก้าเก้าแปดน้ำแน่แล้วก็ แปดสี่สี่แปด
ค่ะ
อันนั้นเฮากันไว้นะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
สี่เก้าเก้าสี่น้ำในไหน
ค่ะ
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 เออกันไว้
เพราะ
อ้อม
กันไว้
ว่า
ไว้เนี่ย
เนาะค่ะเนาะ
ปลาสี่ตัวเนาะ
เออ
ค่ะนี่ก็นี่ก็คือแนวทางที่คุณตาเพิ่นให้มาเนาะ
ถ้ามันสิเป๋ามันสิเป๋าเอาเด้อคันสิเป๋าเป๋าแปดแปดกับสี่สี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแปดแปด
เออ
อืม
กับสี่สี่
เออคันมันสิเป๋า
ค่ะ
นี่ล่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคุณตาเพิ่นกับบ่คอยแปลเลข ปานใดเนาะ
เออแปลบ่เก่ง
แต่ว่าท่านผู้
ก็
ค่ะ
ชมแปลได้จังไดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเนาะค่ะ
ยังว่าให้แปลซอยกัน เออ
งวดเบิ่งหันคุณตาก็ แปล บ่ค่อยเก่งเนาะ
ค่ะ
บ่บ่
แต่ว่าถ้าผู้ใดตัดเล่นก็ห
ค่ะ คือ
เออ
มานกับคุณตาอยู่ดอกค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าคุณตาเพิ่นก็ให้แนวทางมา
นั่นน่ะ แต่ว่า แปลซอยกัน
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะรอบนี้ก็มาแบบปริศนาอีกเนาะคุณตาเนาะ
พิจารณา
ค่ะมาแบบ
ค่ะ
นี่นะนี่นะเพิ่นนี่ละให้
ปัญหา โอ้ค่ะ
ค่ะ
เออ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมนี่เพิ่นก็จุดธูปจุดเทียน
เออ เออ
เพราะว่าเมื่อ
ค่ะ
เออ
คืนเพิ่นก็มาบอกว่าเพิ่นอยากได้เหล้าเนาะค่ะเนาะ
เออ
จุดธูปจุด
ค่ะคุณตา
บ่
เทียนเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นก็ได้
คุณตา
ปลานี่
เอาเหล้ามา
เพิ่น
ปลาปลานี่เพิ่นสิมาแลกเหลา
ถวาย ค่ะ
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 เออเพิ่นบ่ได้ว่าสิขาย
ค่ะเพิ่นก็มาทำพิธีขอขมา
ค่ะก็
เออ
ขอ เหล่าให้เพิ่นเนาะ
เออ
เพื่อที่ได้โชคเลยลาภ
เพิ่นเพิ่นบ่ บ่เอาเงินเพิ่นว่า อันเสียมาแลกเหลาเพิ่นว่า
ค่ะ
เออ เพิ่นก็บอก
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
เออก็เท่านี้ละ
ค่ะ
เออก็
กะขอบ
ก็ได้บ่แย่หยังบ่บ่ให้ผู้ใดฟังอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่เว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ
เออ เออเออเฮ้อ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
คุณตาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของตะเคนเนาะค่ะ ตะเคนนี่เพิ่นฝันต่องวดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นฝันว่ามีเด็กน้อยเนาะค่ะ เอา ปลา ปลาคอมาแลกเหล่ากับตะเคนเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของเพิ่นก็เก้าแปดแปดแปดสี่เก้าสี่สี่สี่เก้าแปด แปดแปดค่ะท่านผู้ชม หนึ่งมีนาสองห้าหกหกค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ